สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ มาแนะนำ ให้กับทุกท่านได้รับชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นพระเม็ดแตงนะครับ พระเม็ดแตงวัดประชาราษฎร์บำรุงนะครับอขออภัยนะครับ วัดเจริญราษฎร์บำรุงนะครับ ก็คือวัดหนองพงนกนะครับ ทุกท่านนะ วันนี้ผมได้มานะครับ เป็นพระพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ สามารถเช่าหา นำไปขึ้นคอได้เลยนะครับนะ นี่เป็นพระเม็ดแตงนะครับ มีขนาดที่เล็กนะครับพี่ๆนะ เลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับนะปวโรนะครับ นี่นะ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นยันนะครับ ด้านบนเขียนว่า พิเศษ นะครับ ด้านล่างวัด เจริญราษฎร์บำรุงนะครับ ก็คือวัดหนองพงนกนะจัดสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ พิธีจักรพรรดิมหาตราธิราชร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสกนะครับนะ นี่ เลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับ เอาแบบราคาจับต้องได้นะครับ ไว้ให้เด็กๆก็ได้นะครับ คุณผู้หญิงก็ดีนะครับ หรือว่าผู้ชายก็สามารถเอาขึ้นคอได้เหมือนกันนะครับนะนำไปใช้งานพุทธคุณได้เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะถือว่าสภาพน่ารักดีนะครับ ผมเปิดราคานะเอาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่ง นะครับนะวันนี้มีมาทั้งหมดประมาณสิบองค์นะครับพี่ๆนะเอาแบบราคาจับต้องได้นะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับ ในวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่ๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ